มาพี่น้องฮอดบ้านยายเตี้ยแล้วไปบอกกับยายเตี้ยเขากันเป็นจังไดฝีมือบ่
นี่ไม่ไปแล้วเนี่ย ไม่ใช่กว้างติ
เอา ก็ฝีมือน้ำกันตัว
เอาน้ำกันเด็กก็ว่าเจ้าไม่ได้จากตัว
เอา
ฮะ
เอา
นี่ปลาไผ่แล้วเนี่ย
กะข่อยก็ว่าว่าว่ายังกว่าว่าอัน
เข้ากันปะติ
เข้ากันแหม
เอาเข้ากันเด็กกล้วยก็ว่าเจ้าไม่ได้จากตัว
เอา
ฮะ เอาว่าก็
ได้อยู่ข่อยได้อยู่
เอาว่าเป็นตานายใช่ไหมเนี่ยได้จากตัว
ข่อยได้อยู่ข่อยได้ตัวหนึ่ง
โอ้ตัวนึงเตรียมเขาเขาเนี่ย
เอาปล่อยแล้วเด้ตัวหนึ่ง
เอาไว้ตัวนึงจะว่าตัวเขาเนี่ยมันแม่นบ่ล่ะพี่น้อง
ตัวหนึ่งปล่อยแล้วเด้ข่อยปล่อยแล้วเด้
ฮะ เอาปล่อยเฮ็ดหยังคือว่าว่าเติมเขาไม่ละแท้
เอา
เป็นไปหยังเจ้าค่อยปล่อย
ปลาเค็ง
โอ้ยห่างเลย
ท่อท่ออันอันอันสองนิ้วอะไรยะเตี้ยเนี่ย
เออ
พอสองนิ้วเลยเตี้ย
โอ้ใส่ตัวแท้
มวยโมข่อยก็ได้ปล่อยมัน
ว่าไปน้ำเขาได้ถึงไม่กินแล้วเนี่ย
เอาก็ว่าเข้าเนาะ ก็ว่าเข้ากันข่อยก็มากินด้วย
ว่าซั่นหรือ
เออ
โอ้ย ยากไปเนาะ
เบิ่งข่อยจะบอกให้ฟัง เรียกว่าเป็นจังซี่
เป็นหยังไงอีก
เอามื้อนี้วันพระอันบ่ มื้อนี้วันพระอันบ่ มื้อนี้วันพระ
ไปก็บอกเจ้าหรอวันพานก็บ่ได้อะ จะไปหยังไปวัดนี่
วันพระแต่เก่าสิไปวัดบ่ วันนี้ไอ้กวางโทรมาว่าอันว่าปลานั่นสิถือดีว่าซั่น
ดึงเอาดึงเอาเดี๋ยว
ดึงเอาดึงเอาว่าซั่น
เอ๊ะทุกคนได้กระสังนึง
เออบัดนี้ข่อยจะกวางได้กับสังนึง ข่อยก็เลยว่าเอ้า
ได้สองกระสังสิ
บัดนี้ข่อยก็เลยข่อยก็เลยลาศีลซะเด้
อืม
ลาศีลไว้ว่ามื้อนี้วันพระบ่
อืม
ข่อยเลยว่าเออ ข่อยก็เลยลาศีลไว้ว่านี่เด้อว่าซั่นข่อยเลยว่าจังซี่ผู้ขาสิขอลาศีลไว้ผู้ขาสิไปอัน ไปสิดเป็ดว่าซั่นดอกว่าสิพี่น้องลาศีลไว้ วันนี้เพิ่นไปฮอดนั่นแหละเจ้าก็ท่วงข่อยแม่นบ่ โอ้ยวันนี้เจ้าก็ท่วงข่อยเนาะ
เอาว่าเป็นจำขอยเป็นน้ำเจ้าผ่านเองโทษคอยแต่เดียวไปที่เนี่ย อ๋อเป็นทางสังเถอะ
ไปฮอดข่อยก็คิดเอาเอาม่องม่องเนาะคิดฮอดวัดมั้ยอะ
อ๋อ
ฮอดก็คิดฮอดวัดเอาม่องเอาม่องเอาม่องเนาะบ่ได้สิตัวใดขึ้นยายเตี้ยเอ้ยจำข่อยแต่ว่าข่อยจำข่อยไปเอาบุญข่อยไปให้เหี้ยป่ายังวะ
ต้องไปเอาบุญจัดกับว่าเงินอะไรเถอะเนาะ
ข่อย เอาเหี้ยไปให้ป่ายังข่อยบ่ได้บุญเนาะข่อยเหี้ยไปให้ป่าเนาะ
ต้องไปหาขาเขากันเลย
บ่มีตัวตอดตัวแตดข่อยเลยเตี้ยเอ้ยบ่มีตัวตอดตัวหยังเลย
แต่งตัวมาตรฐานไปเลย
เออ บัดนี้ก็จะได้เข้ากันได้ปลาเนี่ยก็จะได้เข้ากันได้สิว่าฟังได้เลี้ยงเลี้ยง ก็จะได้กันไปยังวะติ ไอ้กวางบ่มีหมู่
อืมอยู่โม่เจ้า
ข่อยสิมาบ้านเด้อข่อยสิมาบ้านเด้อบ่เนี่ยข่อยเกี่ยวเงี้ยปลาแล้วปั้นข่อยเงี้ยข่อยปั้นไปปั้นคอบ่ไงท้องหัวมาเงาเลยเนาะ
อ๋อเนาะเนาะ ไม่กวางเรายันไทยมาเถอะ
เออกวางขยันไทยซะเด้อเนี่ย
เออเจ้าเลยอยู่นัว
อยู่หมู่ขนาดให้ข่อยเข้าบอกข่อยว่าสิ
เออ
เราบ่ปากเราบ่ปากแสดงว่าเราให้ข่อยเข้าข่อยก็ได้อยู่
เนี่ย โอ้โมแมวเลย
บ่เออบ่ได้ข่อย
เราปาก
บ่ปากอืม
เอออำมาเลยว่าได้เข้ากันนะ
เออ เออ บัดนี้แล้วเราบ่ปากเด้เราบ่ปาก
เออเราปากเตือนพี่น้อง
เราบ่ปากเราบ่ปาก
โอ้ยนึกว่าตรงเอาเพื่อนคักเครื่องแน่เนาะ
ข่อยสิจะได้ก็บ่ได้บ่ได้ไว้บ่ได้ก็อยู่บักตอดหมองแตด
เออ
คันตอดสิก็หลุดปุ๊ดจังซี้
เออเจ้าเขาเขาว่าเจ้าสิดแฮงซั่นข่อยไอ้ซุมนั้นโทรไปถามยายตูนทื่นแฮงหวายย่านบ่ได้ซั่น
บ่ได้บ่แม่นบ่ตอดแม่เตี้ย
ของงาไผงาหยังบ่ทั่วทิพย์ทั่วแดนซั่น
บ่ได้ บ่ได้ข่อยยังก็บอกข่อยพามาซิข่อยก็เลยไปไปไป
อืม
ข่อยไปนั่งแล้วข่อยอยู่กับยายกวางยายกวางก็ส่งย่านเอิ้นข่อยซะเด้บัดเนี่ย
เออ
บัดนี้ข่อยขึ้นมาหาแล้วข่อยก็มานั่งนอนโอ้ยสิไปบ้านดอกว่าซั่นเจ้าให้ข่อยเข้านำบ่ซะดอกได้ว่าสิเข้าว่าซั่นแล้วว่าเออเราบ่ปากเออเราบ่ปากข่อยคิดว่าเราต้องให้ข่อยเข้าแม่นบ่
อืม ตัวเราปากอ่ะ เออ
คันข่อยหนีมาเราก็สิอยากมาบ้านแล้วสิย้านนะ
อ๋อ โอ้ว่าทองได้เข้าเลยสิมากินน้ำกินลาบปลาซั่นน่ะ
เออว่าได้เข้าก็เลยสิมากินลาบปลาซะดิบัดนี้บัดนี้เราบ่ได้ว่าบ่ได้ย้านเราเราย้านข่อยบ่คักใจนี่บัดนี้เตี้ย
โอ้ อืม
เราบ่คักใจข่อยเว้าให้ฟังเราบ่คักใจเลยเลยว่ามันสิใกล้ๆกูเนี่ยว่าซั่น
เออ
ใกล้ๆข่อยน่ะยายตู้ว่าซั่น
เออเราย่านหลายติ
เออเราเคยย้านข่อยหนีมาบ้านย้านบ่มีหมู่
โอ้ยขอนึกว่าเราย่านไผซั่นดอก
บ่แม่นเราย้านข่อยหนีมาบ้านแล้วย้านบ่มีหมู่มีแต่แถวนั้นมีแต่เราผู้เดียวก็เราก็ดึงเอาดึงเอาถ้าข่อยก็ไปนั่งซิดแล้วก็
เออ เออ ไปนั่งเคลียร์ซื้อกล่องซ่อมกล่องเคลียร์เด้อ
พอข่อย บ่แล้วเออก็ไปนั่งซิดนำเราเราดึงมาบ่ได้ข่อยก็ดึงมาคือกันข่อยก็เงียบปุ่มลงไปคือกันบัดนี้
เออแต่ว่าเจ้าของบ่ได้ปลา
เออซากได้แต่เดียวตอดแป๊บๆๆเตี้ยเอ้ยข่อยซิดจะแก้บ่ ไปติดปลายไป
ให้ได้บ่ได้เฮ็ดยักไหม
ไปซิดปลายใหม่ทั้งเทิงโซสิเอาลงได้เตี้ยเอ้ยเป็นเครื่องชั่วโมงบ่
เออนั่นล่ะข่อยบอกแล้วผู้บ่เคยไปอย่าไปเองวะ
เออวันนี้ก็เลยเอาโซ่สิเอาวันนี้ข่อยซิดลงมาแฮงแล้วไปมาต่อย
เออมื้อนี้วันพระ
ขึ้นลงมามาก่อทางใต้อีกเตี้ยบ่ได้เตี้ยมาก่อทางใต้อีก ปลาก็เลยหลุดปลาเค็งตัวนั้นน่ะ
เออ
วันนี้ข่อยซิดอีกประมาณอีกชั่วโมงกว่า
ตัวเก่าสิมาตอดเด้
ตัวเก่าอีกแล้วมากินน่ะบัดนี้ ถ้าตัวเก่ามากิน บัดนี้เขาที่ได้ปลาขาวข่อยที่ได้ปลาเค็งตัวทอซ้ำนี่เลงวะจะบอกฟังบัดนี้เพราะว่า
เออ เออแต่ว่าแต่ว่าข่อยได้ยินข่าวว่ามีแต่คนสิได้บักขาวดิ
เออยาย
เจ้าปวงแล้วเดี๋ยวสิได้บักเข็ง
ยายจ้าตัวเขาเสียกับยายอิดอ่ะ
เออ
ว้าวก็ได้พูดเราเตรียมกะละมัง
เอาเจ้าบ่ขี้ไล่เจ้าซั่น
ไล่น้อยว่าข่อย
เจ้าคือบ่ซื้อเขาใส่ถังมา
บัด
ซื้อเขาแล้วก็ใส่ถังเจ้าของมาเต็มแม่งบ่รอบยังไงน่ะ
นี่ พอหอดบ่ายสามปุ๊บมันจะข่อยก็เลยโทรมาบ้านกลิ้ง
อืม
แต่ร้านใจพยายามบ้างสิข่อยว่างสิดอกไปฝากน้องบดีกับน้องโบเด้อข่อยว่างสิ
อืม
เจ้าได้หลายติเทาว่าซั่นแล้วว่าข่อย
เออ
ข่อยบ่ได้จักตัวว่าซั่นเราสิด่าข่อยเราบ่กล้าด่าเราว่าไดบ่เฮ้ย
<laughs>
ข่อยมันสิว่าบ้านก็ได้มาเขียนว่าตัวนี้ข่อยก็เลยว่ายกมือถึงหัวแล้วข่อยเลยปล่อยเป็น นั่นทานอธิษฐานไปยายเตี้ยเอ้ยเท่านั้นละเลียงมันเลียงมันบัดนี้ก็เลยว่ายายกวางได้มาข่อยก็ว่าเป็นไอ้นี่ฝีมือนี่ก็ฝีมือนั่นน่ะถ้าข่อยบ่เฝ้าบ่ได้นี่เตี้ยน่ะเตี้ย
โอ้เจ้าไปเฝ้า
เลี้ยงของเลี้ยงมันเนี่ย
เจ้าเฝ้าไว้ว่าซั่นเนี่ย
เนี่ยมึงดูน้องโบเนี่ยมันเดี๋ยวเดี๋ยวดูเด้อมึงดูเด้อ
เจ้าเป็นคนป้องใส่ติ
นี่ละนี่ละสาเหตุที่ได้ลาภน่ะ ถ้าข่อยบ่บ่ถ้าข่อยบ่บ่เฝ้าเนี่ย ถ้าข่อยบ่อยู่เป็นหมู่เราเนี่ยเหิมเจ้าบ่ได้ฟักดอกเจ้าบ่ได้กินมื้อเนี่ย
อืม เจ้โอ
บอกเลยว่าเจ้าบ่ได้กินมื้อเนี่ย
้ โอ้โอ้โอ้คนเลี้ยงเจ้าแล้วซั่นน่ะข่อยได้กินน้ำเจ้าแล้วน่ะติ
ดีข่อยข่อยนอนเบิ่งเราข่อยนอนเฝ้าเรา
เออถ้าซั่นข่อยสิกินน้ำดอกซั่นกันว่าซั่นเหตุผลพอใส่ได้อยู่ดอกพี่น้องให้เรากินน้ำเนาะ
เออ